จะได้พาพี่ตนมาด้วย
ได้ โอเคครับ
โอเคครับ
ขึ้นชื่อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ตน
ดี
แล้วหนูต้องเพิ่มพี่มีนตรงไหนอ่ะ
ครับลิลลี่ ฮะ
นี่เจอแล้วเจอแล้วได้แล้วรอพี่มีนก่อน
ครับเอ้ยหมีหมีหมีสวัสดี
นี่
สวัสดีสองหนุ่มครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่หมู
สวัสดีครับ สองสาม
สวัสดีหนึ่งสาวค่ะ
ลิลลี่หนูกินอะไรอยู่ลูก หืม
กินมาม่าค่ะแม่
อยู่ของคุยกับพี่หมูขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ เป็นไงล่ะทุกคนผมกดเข้าได้แล้วผมเก่งปะล่ะผมธรรมดาผมแกล้งเฉยๆแหละแกล้งแต่ผมกดเข้าเป็นอยู่แล้วแหละ
เมื่อ วานอีกคนมาเปย์วันนี้อีกคนมาเปย์หรือ
จำไม่ได้จริง
แกล้งเขาแกล้งเฉยๆกดเป็นอยู่
จำไม่ได้จริง
กดเป็น อยู่ ไม่ได้โกหกโกเจ็ด
โกหก
รู้แล้ววันเกิดน้องทนปีหน้าพี่จะซื้ออะไรให้
วันเกิดน้องทนปีหน้าพี่ซื้ออะไรให้ทนนะพี่จะซื้อบ้านให้ทนเหรอไม่เอาไม่เอาทนมีบ้านแล้วไม่เป็นไรครับ
ไม่วันนี้พี่เอ้ยเดี๋ยวปีนี้พี่ซื้ออะไรให้พี่ซื้อโมเดลใช่ไหม
ได้คุณมินนี่
ปีหน้าพี่ซื้อหวีให้ซื้อหวีให้สักลังดีไหม
น้อยไป
หนูซื้อแป้งตลับ
ลิลลี่กินข้าวไปลูกเดี๋ยวสำลักเป็นห่วง
แป้งตลับแล้วหนึ่งเออแป้งตลับน่าจะได้ใช้งานแบบ
ไอเรื่องแกงนี่เก่งสองเนี่ยเก่งเก่งไงคือแบบ
หนูว่าพี่สนไม่ได้ชอบผู้หญิงแล้วแหละดูจากไลน์นี้อะ
ชอบผู้หญิงเหมือนเดิมแต่แค่แบบแสดงเอาเฉยๆแต่ชอบอยู่อุ้ยผู้ชายเฮ้ย
พี่มี กีเกดี
ฮะ
ไหนอ่ะ
สวัสดีทุกคนเลยแล้วกันนะครับกับผมคนนี้
มันไม่ขึ้นให้กด มันอ่ะ
กดเริ่ม
คนหล่อในค่าย
เลือกตรงไหนอ่ะทุกคน
ตรงกลาง
ทนอ่ะต้องกดเพราะว่าฝั่งเราพร้อมแล้ว
เริ่ม
ฝั่งเราพร้อมแล้วทนอ่ะต้องเป็นคน
แล้ว แต่ก็แพ้เหมือนเดิมแหละจะเริ่มทำไมอ่ะ
เนี่ย สองคนแล้วสู้
ตอนแรกว่าจะกลับบ้านแต่คิดไปคิดมามันหนักอ่ะพี่
หนึ่งคนได้ไหมเรามาดูกัน
เนี่ยกลับบ้านเนี่ยมันหนักกลับไปกว่าจะกลับได้เดี๋ยวเสานั่นอะไรมัน
หนักอะไร
ลิลลี่หัวเราะอะไรมุกกำลังฮาขนาดนี้ลูก
อ๋อ
อ๋อเก็บทรงอะไรอย่างนี้เหรอ เก็บทรงไง คือแบบเราก็เก็บทรงไงเราอ่ะ
เกินแหละดูออกถ้าไม่เกินคงไม่หวีผมหรอก
ไม่ใช่เพิ่งตัดผมมาใหม่อะไรเงี้ยคือแบบโชว์ไว้คือนี่คือโชว์แล้วแหละคือโชว์ผมแล้วแหละที่หวีเนี่ย
โอ้ความผมไม่เท่าอ่ะเหรอ
สองลิลลี่สอง ลิลลี่สองลูกหนูสองนะลูก
ทุกคนเห็นทนเป็นแบบนี้อ่ะอย่าบอกว่าผู้หญิงในสต็อกทนอ่ะเบอร์ตองทั้งนั้นเลย
ฮะ
เยอะมากค่ะ
อะไรทุกคน
คือถ้าหน้าตาแบบพิมมี่เนี่ยก็คือไม่มีสิทธิ์นะคะไม่ผ่าน
ไม่หรอกครับคือผมไม่อยากคุยกับใครแบบอะไรครับเพราะว่าผมอยู่คนเดียวดีกว่าทุกคนไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่เสี้ยวหนึ่งของสเปคทนเลย
จริงค่ะทุกคนจริง
ไม่จริง
ผมยังต้องอยู่คนเดียว
แต่แล้วเนอะ
ให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่รักคนอื่นใช่ไหมลิลลี่
แต่ว่าตอนนี้พี่ถามอะไรหน่อยพี่ถามอะไรหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับถามได้ครับถามว่า
พี่ถามอะไรทนหน่อยได้ไหม
ตอบจริงครับตอบจริง
ทนต้องตอบความจริงนะ
ฮัลโหล
ตอนไหนจะเลิก
อ๋อเลิกแล้วเลิกแล้วเลิกแล้วครับเลิกแล้ว เดี๋ยวที่เหน็บผมดูดิโชว์เนี่ยดูดิที่เหน็บแบบ ทรงแบบ โอ๊ยร้อนจังวะ อันนี้ทุกคนเลยแล้วกัน
พี่อยากเล่นหนีไปเลย
รู้ไหมความสามารถและความโดดเด่นของค่ายเราอย่างหนึ่งที่ไม่เหมือนใคร
นี่
คือ
คืออะไร ของผู้ชายนะของผู้ชายค่ายเรานะ
ก็ เออ ติดคอตา
รู้ไหมไอที่ไออ่ะที่ไออ่ะ
ฮะเจ็บคอไงเจ็บคอ
ติดคอวะสั โอ้ยสัโอ้ยติดคอ
ความสามารถของเด็กชายค่ายเราก็คือ ใส่เสื้อวนกันทั้งค่าย
ลิลลี่สามลิลลี่สาม
มันเป็นการประหยัดอย่างหนึ่งนะคะเพราะว่าแบบ
มันไม่ใช่ก็แบบ ใช่ยุคโควิดด้วยไงแล้วก็ต้องแบบวนเวียนกันใช่และอีกอย่างคือวันนั้นอ่ะ
เป็นการประหยัดอย่างหนึ่ง ให้รู้ว่าพวกเราแบบประหยัด
ผมขออนุญาตพูดนะครับผมเป็นคนที่ไปจ่ายบิลนะครับผมบิลค่าไฟแล้วแบบเฮ้ยเครื่องซักผ้ามันใช้พลังงานเยอะมากผมเลยอนุญาต
ตังค์ประหยัด
เราก็แบบใช้เสื้อแบบสลับกันไปกันมาอะไรเงี้ยเพื่อประหยัดเงินในค่ายด้วยอะไรอย่างนี้โควิดไงช่วงเนี้ย
เคย
ใส่แบบปนกันโดยที่ไม่ต้องซักใช่ไหมเพราะว่าสงสาร
ฉีดน้ำหอมมามันก็หายแล้วแหละใช่แล้วแหละ
โอ้โหกินเป็นเปรี้ยวขมคอเลย
ใช่หรอ
เคยตื่นเช้าไปจ่ายค่าไฟด้วยเหรอ
ลิลลี่แต่งเรื่องลูกหนูแต่งเรื่องลูก ลิลลี่ชอบแกงอ่ะใช่ทุกคนลิลลี่ชอบแกงผมอ่ะ
ก็ว่าอยู่เพราะว่าพี่ทนอ่ะพี่ทนตื่นหลังบ่ายสามตลอดก็ว่าอยู่
อ้าว
คนเป็นหนูเป็นในหมดแล้วนี่ได้
ก็นอนเช้าไงตอนคืนทำงานไง
ใครซี่ใครส่งมาให้พี่ ขอบคุณนะคะหนูยังไม่ได้ถามขอบคุณเลยกินก่อนแหละ
ครับ
คนเป็นคนตลกใช่แบบนี้คนเป็นคนน่ารัก
ตนเป็นคนที่แบบครับต้องอยู่คนเดียวถึงเขาจะเป็นแบบนี้ครับอยู่กับหลายคนจะเงียบ ไม่ค่อยพูด เพราะว่าเป็นคนขี้เกรงใจครับทุกคน เห็นแล้ว
ยิงหรือ
ร้อน
เขาบอกว่าพี่ทนหล่อสุดอ่ะ
เอาลิลลี่ยังจะต้องพูดความจริงออกแล้วมันคือแบบคือเราก็แบบมันก็อยู่แล้วแต่ก็นั่นแหละ
เขาบอกว่าที่ทนนอนดึกเพราะกินกาแฟหรือเปล่า
ก็หล่อจริงไอ้นี่จริงยอมรับว่าหล่อจริงจริงไอ้ยอมรับเลย
เก็บวีดามิเก
มัน
มันเป็นตาเนอร์
ลิลลี่ แล้วดูผมคนเดียวทุกคนแบบเขินเนี่ย เฮ้ยขอบคุณค่ะโอ้ยยังนี่หว่า
ขอบคุณค่ะไปเนี่ยพี่ปิงปองเหรอ
เฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปิงปองขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะโอ้โหฝั่งน้องโทนไปแล้ว
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ธรรมดาแหละ อุ้ยร้อน
พี่ทนอยู่ไม่นิ่งอ่ะ
อยู่นี่ก็ได้ไม่ก็แบบตื่นเต้นไงได้คุยกับลิลลี่แล้วพี่ก็ตื่นเต้นไงก็ไม่ค่อย
มันหลิงน้อย
ก็จับจีบสาวเล่นมันเล่นไงดีไปตาหนูอ่ะ
นี่
เฮ้ยขอบคุณพี่
เฮ้ยใครให้อะไร
อ๋อโอ้
นาย
โทน
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อรู้แหละ
เขาถามว่าหนอนชัยตูดน้องทนหรือเปล่า
ฮะคืออะไรอ่ะ
ใจตูด
ก็คืออยู่ไม่นิ่งไง
อ๋อลิลลี่อ๋ออ๋อ
ขี้กระตือมนดากอะนะ
อะไรวะ
พี่เคเสร็จแล้วเราชนะ
เราชนะบ้าอะไรเดี๋ยวเราก็มรณะแล้ว
ชนะเฉย
เปล่าเปล่า หนูลิ้น
พี่ทน ไลฟ์เสร็จยัง
กำลังจะลงแล้วเนี่ย
หลังบวมมากเลยทุกคน
เดี๋ยวต้องแคป ก่อน แคป โอเคหล่อมาก
ตัวเองหล่ออยู่คนเดียว
เพราะตัวเองเป็นผู้ชายไง
อยู่แล้วปะ
แค่อยู่ในนี้ทนหล่อที่สุดเลย รู้ไหมทนหล่อที่สุดเลย
ไม่คืออันนี้คือความอันนี้คือพูดจริงๆนะคือแบบอันนี้ไม่ได้อยากอันนี้อยากไปดราม่านะอันนี้คือแบบ ตอนแรกจะเป็น butterfly เว้ยแต่แบบรักให้5 คนไงคือแบบมันไม่ได้ไงใช่ปะก็แบบพี่ วิ่งโอ้ยดูดิ เอา
อะไรอ่ะ
เฟีย
มันใส่ใหม่ได้ไหมอ่ะ
แต่ได้
หรือว่ามันหักไปแล้ว มีรุด
บีหลุด ท้อแท้เลยว่ะบีหลุดแล้วท้อแท้เลย
ดู
ของตะมากินหลุดซะงั้น
เฮ้ยหลุดจริงนะเนี่ย
อะไร
โป๊ะหนึ่ง
โป๊ะจริงๆโป๊ะจริง ต่อคืนได้
ลูกรักหลุดเขาบอกตะกี้
แต่ต่อคืนได้ ปึ๊บนี่เข้าไปเป็นไงล่ะ เฮ้ เสร็จยังเนี่ย
หัวจนตัวแตก
พี่เคเสร็จแล้ว
เร็ว
ไปยัง
ก่อนเธอจะลา
พี่มีน ใครอ่ะ
ไม่ต้อง
ฮะ
ฮะ
พี่มีนนอนกับใครอ่ะ
มาคนเดียว
พี่โทนอย่าย่องไปหาพี่มีนนะ
พูดไปจะไปยืมลิฟต์อยู่เนี่ยแบบ ลิลลี่เดี๋ยวก็ พูดไป
เดี๋ยวถ้ามานี่เดี๋ยวแถมแป้งตลับเลย ไม่ขอ
มินนี่ละหนึ่ง number one
ไม่มีใครเข้าบ้านหลังนี้ได้นะเพราะว่ามินนี่
เลยด้วยกันเลย
จัดการกุมารทองไว้ตรงหน้าประตู
ใช่อู้ร้อนจัง ร้อนจริง ร้อน
พี่ทนเป็นไรพี่ทนเป็น คนหล่อค่ะ
เป็น
ใช่เป็นคนหล่อสุดในค่ายแล้วคือผมไม่อยากชมตัวเองหรอกหล่อจริงแหละ
แต่ว่าอีลงไล่แล้วเจนก็ยังไม่หยุดวีผมมันเจนก็เยอะมาก
มัน โอ้ยแมวกัดขา เหมือนมันมากเลยนี่
พี่ทนดีดกาแฟเหรอคะ เขาบอกพี่ทนดีดกาแฟเหรอคะ
แกยูเจลิงนี่
ดีดโค้กครับไม่ผมตื่นเต้นไงคือแบบเป็นความฝันตอนเด็กคือแบบชอบลิลลี่มากตอนประมาณ3 ขวบคือดูลิลลี่ตั้งแต่เด็ก
จับจิ้นแล้วหนึ่งจับจิ้นแล้วหนึ่ง
ลิลลี่เกิดยัง
เกยมาปะ
ลิลลี่เกิดยัง
ผิดคน
พี่ทนลงไล่แล้วใช่ไหม
ครับ
โอเค
แล้วกดออกแล้วเนี่ยกดออกเลยเหรอ
หนูออกไม่เป็นนี่
กดตรงไหนก่อน กดตรงไหนก่อนโอ้ยแมวเดี๋ยวมันจะไฟจะดับแมวไม่
ออกไงวะ
อยากกรี๊ด
ไฟมันจะดับ
เสียงกรี๊ดเป็นเอกลักษณ์มากทุกคน
แม่มาทำไฟดับเมื่อกี้จะยัง
เสร็จแล้วโอเค
เนี่ยเรากดตรงมุมขวาล่างอ่ะลองดูซิที่มันขึ้นคำว่า PK แล้วก็ยกเลิกการเชื่อมต่ออ่ะ
โอเค
เฮ้ยซูมหน้ามาก